สวัสดีครับผมเซลเบียร์นะครับจากอีซูซุนครหลวงสาขาอุดมสุขนะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับผมออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับผมได้ชุดแต่งได้ล้อแม็ก ได้หน้าจอ Android เดี๋ยวชุดแต่งเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสปอร์ตนะครับผม กันชนหน้านะครับเป็นแนวสปอร์ตดูเรียบหรูนะครับผมตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับผม อ่าต่อมาเนี่ย ในส่วนของล้อเนี่ย ก็สามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อเวลล้อ ที อี นะครับผมหรือว่าเป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับอ่าต่อมานะครับ ในส่วนของครอบกระจกมองข้างนะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับให้แนวดูสปอร์ตดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมอ่า เข้าทรงกันมากเลยนะครับเป็นแนวสปอร์ตนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านบนหลังคานะครับตรงนี้นะครับจะเห็นก็คือเป็นครอบเสาอากาศนะครับก็แนวสปอร์ตเหมือนกันนะครับผมเข้ากับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ อ่ามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็เป็นล้ออย่างนี้เลยนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกยางอะไรได้เหมือนกันนะครับการโหลดต่างๆนะครับพร้อมโหลดจัดทรงให้เลยนะครับผมแล้วมาดูนะครับมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้สปอร์ตมากครับตัวนี้นะครับผม ไล่มาถึงกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแนวสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับลูกค้าได้แบบนี้ครบชุดเลยนะครับครบเซตเลยนะครับได้ทุกชิ้นที่พูดมาเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมแคมเปญโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้มายังเพจนะครับอีซูซุนครหลวงสาขาอุดมสุขนะครับผมหรือโทรนะครับผม ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง นะครับยังไงวันนี้เบียร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย